สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จับฉ่าย by Khunnai puwa ก็ เราตอนนี้เรามาอยู่กันที่ร้านอาหารครัวคุณเหมียว ก็อยู่ริมถนนบายพาสชลบุรีนะคะ อยู่ตำบลหนองไม้แดง จังหวัดชลบุรี ร้านเนี่ยเปิดตั้งแต่เที่ยงวันถึงเที่ยงคืน แล้วก็มีด้วยกันสองชั้น ชั้นบนกับชั้นล่างนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเนาะ อันนี้ก็เป็นแกงส้มปลากับกุ้งนะคะ แล้วก็มีต้มยำ ปลาหอยแมปลาแมงภู่ ก็ถ้าเป็นของขึ้นชื่อของคุณแมวนะก็จะเป็นเป็ดคั่วสมุนไพรเนาะ
แซวเลยใจร้อนสิคะ
แล้วก็จะมีแกงส้มเนี่ยเขาก็จะแบบว่าถึงเครื่องแกง
มันกินไม่หมดเอาใส่กล่องเหอะ
ก็ถ้าใครผ่านมาแถวเส้นบายพาสชลบุรีเนี่ย
มันแซวเลยวันนี้
ก็ลองแวะมาทานดูกันได้เนาะ ถ้ายังไงวันนี้ก็ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ